อ๋อไปไปไปกับเพื่อนเลยได้ไหม
ไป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  อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูรถผมมันขึ้นยากตรงไหน
โอ้โห
พี่หอมไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ เอออย่างนั้นแหละโดนอีกแล้ว
โอ้ใจเย็นครับพี่ชาย
อะไรครับพี่ชาย
โทษฮะ
ขอโทษครับ
มิเรนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านหลัง
อยู่นี่ไง
อ๋อไปร้านส้มก่อนไหม
จักรยานมันขับแรงจัง
ฮะจักรยานขับรถได้ได้
มันปั่นมาไวจัง
ใช่
ไปนู่นก็ได้ ไปที่จอดฮอข้างล่างเลย ฮัลโหล อยู่เขื่อน ไป เดี๋ยวส่งโลให้ ตรงนี้ก็ได้
อ้าวทำไมมันวางไม่ได้อะ เฮ้ยทำไมดีเลยจัง อ้าวพี่แจ็คกี้โดดละ
ว่าไงนะ
ถามว่าพี่แจ็คกี้จะโดดน้ำเหรอ
ใช่
โอ้ยถ้าโดดต้องไปตรงนู้นอ่ะ
ไม่กลัว
ต้องปีนปีนแล้วโดดชู้
ไม่ ไม่
อยากฟังเพลงอะไรอะเปล่า ฮัลโหล อยากฟังเพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้
อ่า เพลงเหรอเพลงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเพลงอะไรก็ได้
มันไม่ร้องสักเพลงค่ะ
พี่ลินชอบร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
มีสิ พี่ลินเปิดลำโพงเป็นป่ะ
เป็น
แล้วเปิดลำโพงนะ
แจ็คกี้
แล้วจะมาผลักทำไมวะ
โหดร้ายจังอะฮะ ฮะ
โอ้โหพูดแค่เนี้ยนะ
โหดร้ายจังอะแค่ผลักหน่อยไม่ได้เลยฮะฮะ ผลักลงน้ำได้ว่า
หยุดเลยน้องจะร้องเพลง
อ่ะขอโทษนะ
ฮัลโหล test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เฮ้ย
test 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 test
อย่าไม่ได้ขอเพลงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเพลงทำดีที่สุดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
<coughs> รู้ดีว่าเธออึดอัดอยู่ในใจ รู้ดีว่าเธอมีใครซ่อนอยู่ รู้เลยว่าเธออยากบอกให้โลกรู้ ว่าหัวใจของเธอรักใคร แต่ติดที่เธอยังมีฉันอยู่ เหมือนเธอต้องการจะผลักให้ฉันนั้นไกลออกไป เหมือนเธอเลือกแล้วคำตอบวันนี้มันไม่ใช่ฉัน ไม่ได้อยากเป็นตัวปัญหา ขวางหูขวางตาของใคร เธอเห็นฉันเป็นผู้ร้ายหายใจยังผิดเลย ก็รู้ว่าเธอคงเหนื่อย ที่รักเขามากแต่ต้องปิดเอาไว้ คบซ้อนมันลำบากใจ ก็เปิดตัวเขาเลยได้ไหม ฉันพร้อมจะไป ฉันเองจะรับความผิดนี้ไว้ ให้เธอได้ไปกับเขาคนใหม่ ฉันเองจะทำเพื่อเธอครั้งสุดท้าย อยากให้เธอรักกันจนตาย อยากให้เธอจงมีความสุข เหมือนเธอต้องการจะผลักให้ฉันนั้นไกลออกไป เหมือนเธอเลือกแล้วคำตอบวันนี้มันไม่ใช่ฉัน ไม่ได้อยากเป็นตัวปัญหา ขวางหูขวางตาของใคร เธอเห็นฉันเป็นผู้ร้ายหายใจยังผิดเลย ก็รู้ว่าเธอคงเหนื่อย ที่รักเขามาแต่ต้องปิดเอาไว้ คบซ้อนมันลำบากใจ ก็เปิดตัวเขาเลยได้ไหม ฉันพร้อมจะไป เหมือนเธอต้องการจะผลักให้ฉันนั้นไกลออกไป เหมือนเธอเลือกแล้วคำตอบวันนี้มันไม่ใช่ฉัน ไม่ได้อยากเป็นตัวปัญหา ขวางหูขวางตาของใคร เธอเห็นฉันเป็นผู้ร้ายหายใจยังผิดเลย ก็รู้ว่าเธอคงเหนื่อย ที่รักเขามาแต่ต้องปิดเอาไว้ คบซ้อนมันลำบากใจ ก็เปิดตัวเขาเลยได้ไหม ฉันพร้อมจะไป
อยากฟังเพลงอะไรต่อเปล่า
ยาฮูพอจัง
เรียกอะไรอะ
กระเป๋าหนึ่งเก้าหนึ่ง
กด
และยังคงอยู่ตรงนี้ ไม่มีจุดหมายใดๆ ภาพความทรงจำสุดท้าย ยังติดอยู่ ในหัวใจ ก็ไม่รู้ว่าอีกนานไหม จะลบความทรงจำเจ็บปวดนี้ไป ความรู้สึกครั้งนี้ ยังตรึงยังอยู่ในหัวใจ ฉันนึกถึงวันดีๆที่เธอได้ทำเอาไว้ จะจำไว้จนวันตายจนชั่วนิรันดร์ ให้ฟ้านั้นเป็นพยานส่งความรักนี้ไปถึงเธอ อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอแค่ไหน อีกไม่นานฉันก็คงจะตายไปกับความรัก ที่มันผิดหวังทุกคราวทุกครา เมื่อรักใครสักคน แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร มันถึงได้เป็นอย่างนี้ ได้แต่บอกตัวเองไว้ ว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว ฉันนึกถึงวันดีๆที่เธอได้ทำเอาไว้ จะจำไว้จนวันตายจนชั่วนิรันดร์ ให้ฟ้านั้นเป็นพยานส่งความรักนี้ไปถึงเธอ อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอแค่ไหน อีกไม่นานฉันก็คงจะตายไปกับความรัก ที่มันผิดหวังทุกคราวทุกครา เมื่อรักใครสักคน แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร มันถึงได้เป็นอย่างนี้ ได้แต่บอกตัวเองไว้ ว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว
เฮ้ย เจ็บคอ
ฮิฮิ
ไม่อยากฟังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อืม
อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะ
เพลงอะไรเป็นพิเศษ
เหม่อนะ
ฮะ
เหม่อนะเดี๋ยวมา
โอเค
ไม่บอกครับเดี๋ยวโดนไปดีกว่า
เอ้า
ถ้าเหม่อเนี่ยแหละ
เราต้องไปดูพี่เน่ อุ้ย
ขอโทษ จะฟังต่อไหม
หลุดนะ หลุดนะหลุดนะ ไปแล้วไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวมาโอเค
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอเค เพลงท้ายนะหนูเจ็บคอ
ได้เลยได้เลย
หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน อยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้ว เป็นเวลาเนิ่นนาน จากวันนั้นที่เราต้องไกล อยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวัน แล้วมีระยะทาง ที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาว ก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝัน หากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวัน แล้วมีระยะทาง ที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาว ก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝัน หากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉันได้พบเธอ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้นึกว่าหูดับ
เฮ้ย
ยิ้มของเธอคือเหตุที่ทำให้ใจสั่น ชอบมองมันกว่าสิ่งไหน ฉันชอบมองจึงอยากจะคอยช่วยให้รอยยิ้มไม่หายไป เห็นแววตาเธอเปลี่ยนไม่เคยคุ้นเลย ให้ฉันเฉยเมยได้อย่างไร ฉันชอบเธอจึงอยากจะคอยช่วยให้ความเศร้าเธอหายไป รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้ อย่าร้องไห้คนเดียว ไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ ก็เผื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็คอยจับมือฉัน คอยผ่านอะไรไปด้วยกัน อย่าเสียใจคนเดียว รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้ อย่าร้องไห้คนเดียว ไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ ก็เผื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จับมือฉัน ขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน อย่าเสียใจคนเดียว
ฮัลโหล
ใจอะไรล่ะ ฮัลโหล วิลินได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ฮัลโหลได้ยินไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
วิลิน
ฮัลโหล
ได้ยินไหมเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม
ใจเย็น
ได้ยินเลยใช่ไหมปั๊กกลับกันเถอะ พี่จอน
วิลินได้ยินไหมเนี่ย
พี่ได้ยินหนูหรือเปล่า
ได้ยินหนูอ่ะ
ได้ยิน พี่ซอนไม่อยู่ ไปทิ้งทิ้งไว้งี้แหละ อุ้มหน่อย
ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวเขาเข้ามาเขาตกใจเฮ้ยหายไปไหนหมดวะ
เดี๋ยวเขาก็รู้เองแหละ สามสี่เพลงพอใจยัง ฮัลโหล
ฮัลโหล ได้ยินไหม
พร้อมไหม
พอสิ
เพราะอะไรถึงร้องยาฮู
เอ้ยยาฮู
ไอพี่เอาขี่หลังดีหนูมองไม่เห็นอะไรเลย
อืมไอ้น้องคนนี้ มา let's go let's go let's go เอ้า ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว let's go เอ้พี่แจ็คกี้ขโมยรถไปสิเนี่ย
เราก็จะกลับยังไงอะ
เดิน
โอ้โห
เราพูดอะไรไม่ออกนะทุกคนตอนนี้ เออ พูดอะไรไม่ออก นะ ใครพูดอะไรวะ น่าเขาน่าจะ
ทำไมเงียบกันจังเลยอ่ะ
น่าจะเข้าใจอารมณ์ของผมนะณตอนนี้เป็นยังไง
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ยาฮู
ได้ยิน ได้ยินไหม
ได้ยินพี่ได้ยินเปล่า
ได้ยินฮะ
หนูเห็นเงียบกันไง
อ๋อ พี่ใช้สมาธิในการขับรถอยู่
ขนาดนั้นเลย
<laughs> เดี๋ยวแหกโค้ง
แต่พี่ ไม่ไปขับอ่ะ
อะไรนะ
พี่ไม่จับพวงมาลัยขับ โอ้ยไอเป็ดใครอ่ะ
ไหนอ่ะ
มันเป็นแมงอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็นเลย
หนูเห็น
อ่า
อีกสามจีอีกห้านาทีออกไปแล้ว
แจ็คกี้ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
เป็นไร
ไม่ได้เป็นอะไร
จริงเหรอคะ
จริงที่สุด
โม้เปล่า
อ่า
โม้ทำไมอะ
ฮัลโหลครับได้ยินผมไหมฮัลโหล
หนูไม่อยู่พี่พี่เหงาแน่เลยได้ยินค่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยิน
อ่า ถามถามหน่อยได้ไหมรถคันแรกนี่มันควรจะซื้อรถอะไรเหรอ
มันไม่ให้อยู่นะรถคันแรกอะ
ถ้าผมลองเปิดกาลาดูมันไม่มีอ่ะผมมันต้องกดรับเหรอครับ
รถเขามีให้อยู่แล้วนี่คะ
มันต้องทำไงละวะไปเอาที่ร้านไหมหรือว่ายังไงวะ
มันต้องกดรับที่กล่องของขวัญนะฮะ
กดมันกดปุ่มอะไรนะครับ
ตัว อี อะฮะ
โอเค
พอเราสร้าง
กล่อง
ครับผม
ตัวละครเสร็จแล้วอะฮะ
ของขวัญตอน
โอเคครับเดี๋ยวไป
ครับผม
คึกกันจัง
<laughs> มายืนเต้นอะไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรถรถชน ไปพี่แจ็คกี้ไปยืนเต้นตรงนู้นน่ะตรงนู้น
โอ้ย
เอ้า
โทษโทษแจ็คกี้
โทษป่าเอ้ย
เอ้ยพี่ชายทำไมขับรถเงี้ย
อืม
พี่แจ็คกี้เจ็บนะ
ถูก
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เฮ้ยคนเดี๋ยวนี้เขาขับรถไม่มีใบขับขี่เอาซะเลยนะ
รถสีโคตรเฟี้ยวเลยชูตา
ไม่รถอะแจ็คกี้
อะไรนะ
รถไปไหน
พี่ลินจะตอมอตรงไหน ฮัลโหล พี่ลิน
ตรงนี้
ให้พี่ไปส่งไหนเปล่า ให้พี่ไปส่งไหนเปล่า
ปล่อยหนูลง
หนูได้ยินไหมเนี่ย
พี่ได้ยินหนูปะเนี่ย
ได้ยินหนูว่าได้ยินไหม
ได้ยิน
ทำไมพูดเหมือนคนไม่ได้ยินเลยเนี่ยฮะ
ก็บอก ปล่อยหนูลงก่อน นี่ไง
อ้า
มันใช่ บ๊ายบาย เรามากันนะ
บายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่หลุยมารับนะ
ได้เลย
ได้เลย โอเคค่ะบ๊ายบาย
ตั้งใจทำงานนะคะ
เดี๋ยววันนี้พี่หลุย
บ๊ายบายพี่แจ็คกี้
วันนี้พี่หลุยจะอู้
บ๊ายบาย
โอ้เฉยเลย ไปพี่แจ็คกี้ก่อนหน่อยเร็ว
ทำไมเสื้อเหม็นจังอะ
เฮ้ย หนูไม่ได้ซักมาอาทิตย์นึงแล้วเนี่ย
โอ้โหไปเปลี่ยนเสื้อบ้างก็ดีนะ
ไม่
มันเหม็นแล้ววะ
อ๋อพี่ก็เหม็นมันก็แหละคุยขยะ
จะแค่มือมืออย่างเดียวที่เหม็นแต่ไม่เล่นทั้งตัวเลยนะ
เฮ้ยอยากใคร
จะตอมอแล้ววะ
โยโยโย่
ยาฮู
สวัสดีครับ
ยาฮูเอา
ไปแล้ว
เราจะทำอะไรต่อ นั่นนะไม่มีกำลังใจทำงานแล้วเฟ่
อืม โอ้ย เดี๋ยวเราไม่พูดอะไรแล้วผมจบแค่นี้แหละ มันจากน้ำเสียงก็น่าจะรู้นะ